เพื่อนมาดูนี่สิ ได้เลย โอ้ตายซะโอ้ย เอ้ย ตายซะ ฉันจะฆ่าแกให้ได้ ที่แกพูดว่าอะไรนะ จะฆ่าฉันงั้นเหรอ ใช่แล้ว นี่นะ โอ้ย โอ้ยอะไรก็จะหายดี มานี่ โอ้ย ไปไกลๆฉัน โอ้ยไม่นะ ฉันมาแล้ว โอ้ยอย่ามายุ่ง ฉันช่วยเองทีแมน ฉันช่วยเอง โอ้ยอะไร ฉันช่วยกันแล้วได้สติสักที นี่นะ โอ้ย นี่นะกิน เจ้านี่ นี่ โอ้ยฟังเจ้า แก แกนะแก เดี๋ยวนะ นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ละอายเฟืองว้า เสร็จฉันละพูด นี่นะ นี่นะ ไม่ใช่ฉันยุ่งแทน โอ้ยโอ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันจะไม่ยอมหรอก ยิงมาเร็ว โอ้ท่อไม่ดีแล้วไปดีกว่า ที่เหลือฝากด้วยนะ อ้าว นี่สินะอย่าทำฉันเลยนะอย่าทำฉันเลย
แอนปิดได้ยัง
โอ้ย เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันขอโทษกับสิ่งที่ฉันทำด้วยนะ เยี่ยมมาก ใช่แล้ว